สวัสดีครับ อยู่ที่เมืองเล็กๆทางเหนือของลอสแอนเจลิส รัฐแคลิฟอร์เนีย ประเทศสหรัฐอเมริกา วันนี้มาอยู่ที่บ้านเพื่อนครับ มาอาศัยนอน แล้วก็มาเที่ยวแถวนี้ เมื่อวานนี้แวะไปที่โรง แอปเปิล ไซเดอร์นะครับ ก็คือเขาทำการหมักน้ำแอปเปิลแล้วเขาก็มีการกลั่นบรั่นดีจากแอปเปิลด้วย เอาแอปเปิลไปหมักแล้วก็ไปกลั่นได้เป็นเหล้าขาวแล้วก็ไปบ่มในไม้โอ๊ก5 ปี ขวดนี้นะครับก็ราคาก็ 2,000 กว่าบาท ก็ถือว่าโอเคราคาของเขา ส่วนของเราก็เหล้าหลายๆตัวในบ้านเราก็มีราคาขนาดนี้นะครับ ถ้าเป็นผลไม้เอาไปบ่มในโอ๊กเราก็อาจจะเรียกว่าเป็นตระกูลบรั่นดี แต่ว่าถ้าบรั่นดีเฉยๆก็มาจากองุ่น แต่อันนี้เข้ามาจากแอปเปิลเขาก็เลยใส่คำว่า Apple Brandy นะครับ ใส่เข้าไปตรงนี้เขียนไว้แล้วก็ดีกรีเขาก็ 40 ดีกรีตามมาตรฐานของบรั่นดีทั่วไป แล้วก็ทางอเมริกาเขาอาจจะเรียกว่า proof เขาก็เลยเรียกว่า 80 proof นะครับ แล้วก็ขนาดบรรจุ 750 มิลเขาเขียนไว้เรียบร้อยแล้ว มีคำว่า artisan ก็คือแบบว่าเป็นความศิลปะนะครับ เป็นศิลปะทำนะ เป็นศิลปินหรือว่าทำแบบด้วยฝีมือนะ แล้วก็เป็น Double Copper Pot Still ก็คือหม้อต้มเป็นทองแดงแล้วก็กลั่น 2 ครั้ง แล้วก็ไปบ่มนั่นเองนะครับ นี่ก็คือการทำเหล้าแบบที่มาจากวัตถุดิบในท้องถิ่น แล้วก็ร้านของเขาเนี่ยก็มีสวนแอปเปิลอยู่ตรงนั้นเลย มันก็ทำให้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวได้นะครับ ถ้าใครในบ้านเรานะครับมีวัตถุดิบหลากหลายต่างๆ เราก็อาจจะมาทำเป็นเหล้าแบบนี้ ซึ่งกฎหมายเรากำลังจะเปิดให้ทำได้นะครับ ก็รอดูว่าเมื่อพรบภาษีสรรพสามิตเนี่ยผ่านวุฒิสภาเรียบร้อยแล้วก็จะประกาศใช้ในราชกิจจานุเบกษาเร็วๆนี้เราก็สามารถที่จะทำเหล้าสีตอนนี้ต้องรอกรมสรรพสามิตเขาออกกฎกระทรวงมานิดนึง แต่ว่าขณะนี้เนี่ยรัฐบาลก็ค่อนข้างจะสนับสนุน เพราะผมคิดว่ากฎกระทรวงเรื่องของการทำเหล้าสีเนี่ยน่าจะออกมาไม่ช้าก็เร็วชมบรรยากาศรอบๆด้านหลังก็จะเป็นสวนนะครับ เป็นป่าที่เป็นต้นสน แล้วก็มีมอส มีไอ้พวกเถาวัลย์อะไรของธรรมชาติของเขาเนี่ยขึ้นไว้เจอกันครับ